ทุกคนมาตักออกกันนะคะ นี่
อืม
ตักหูที่เราทำ ไม่ใช่บะหุงแล้วเล่นแล้วเล่น
ดีๆโอ
คำใหญ่หน่อยนะคะนี่หมาก
้
ยังไม่หล่นค่ะ
อืม
คนหนูก็ใจมองไม่เห็นแม่ มองไม่เห็นอะไรเลย
แม่กลัวมันหล่น
มันต้องกลัวจะเอาจะยัดเข้าไปในนั้นก็ได้ไหม
อืม
ถ้าหล่นก็เก็บค่ะ เก็บขึ้นแล้วก็ไปล้างค่ะ ทีนี้ป่นก็จะหายไปสลายไปเป็นปุ๋ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องกินไม่ต้องเสียชี
เอาดี
โอ๊ยแม่ไม่ต้องใกล้ขนาดมองอะไรไม่เห็นเลย โอ๊ยก็ใกล้ไป
ดีๆบูได้เยอะอยู่นะปลาทูตัวนิดเดียวเองอ่ะขอบคุณค่ะ
ยัง
เนี่ย เก่งมากเลย
เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บ ล้างมือที่ตู้เย็นโอ๊ยปวดขา
ชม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 เด็กทำป่นปลาทูนะคะน้องทับทิม
คนที่ใส่สารอะไรอย่างนี้ก็คือคุณแมชนะคะคุณแมชนะคะ
โอ้หน้าตาอร่อยมาก
โอ้ yes.